สวัสดีค่ะ FC ทุกท่าน วันนี้ดวงพรก็จะพาทุกท่านนะคะ มาดูนะคะว่าเสาไม้กึงกลมไม้เก่าเป็นยังไงนะคะ มาดูแบบนี้เลยนะคะ ที่กำลังถ่ายทำให้ดูตอนนี้ก็คือเสาไม้เต็งนะคะ ไม้เต็ง ไม้แดงเจริญสุขนะคะ อันนี้คือไม้เก่านะคะ ได้กิ้งกึงกลมไว้เรียบร้อยนะคะ เพื่อที่จะเอามาทำศาลพระภูมิศาลเจ้าที่ศาลตายายค่ะ วันนี้พามาดูขั้นตอนในการดูเสานะคะ เสาก็จะเป็นเสากลมๆแบบนี้นะคะ ก็ได้เอามาลงไว้ที่ร้านนะคะ ได้ไปซื้อมานะคะ อันนี้เราไม่ได้ทำเองนะคะ เราซื้อมานะคะ เพื่อที่จะเตรียมการมาทำศาลพระภูมิศาลเจ้าที่ศาลตายายนะคะ วันนี้พามาดูเสาค่ะ มาดูเสาไม้เก่าจะเป็นประเภทนี้นะคะ โอ้ยเนาะพูดผิดนะคะ พูดผิดพูดถูก ขอโทษขออภัยด้วยนะคะ นี่แหละค่ะ พอเราได้เสากึ่งกลมเสร็จแล้วนะคะ ก็จะได้เป็นแบบนี้นะคะ ก็จะเอามาตั้งเป็นตัวเรือนนะคะ ตั้งโครงสร้างนะคะ โครงสร้างบ้านนะคะ บ้านศาลตายายนะคะ ไอ้ที่เห็นเนี่ยคือบ้านศาลตายายค่ะ ได้ตั้งได้ติดเขาเรียกว่าจันทันนะคะ จันทันเสนะคะ ติดไว้เรียบร้อยนะคะ ยังไม่เสร็จสรรพสมบูรณ์นะคะ วันนี้เอามาให้ดูในขั้นตอนเสาและการตั้งเสานะคะ ตั้งตัวบ้านนะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะ เสาก็จะเป็นเสากึ่งกลมนะคะ เสาเป็นเสาไม้เต็งกับไม้แดงนะคะ ที่ทำอยู่หลังนี้นะคะ ก็จะเป็นไม้เนื้อแข็งนะคะ ไม้แดง แดงไทย เต็งไทยบ้านเรานี่เองนะคะ อันนี้นะคะ ตัดไม้เตรียมเพื่อจะขึ้นโครงไว้เรียบร้อยนะคะ เป็นไม้เต็งไทยกับไม้แดงนะคะ แดงไทยบ้านเรานะคะ แต่เป็นไม้เก่านะคะ เอามาทำค่ะ ก็จะได้ประมาณนี้นะคะ เราก็ได้เตรียมไม้ฝานะคะ เตรียมไม้ฝารีดไว้เรียบร้อยนะคะ ตัดแต่งไว้เรียบร้อยเพื่อที่จะเอามาประกอบนะคะ ประกอบเป็นตัวบ้านนะคะ ประกอบให้เป็นหลังๆนะคะ ตอนนี้ยังไม่เสร็จนะคะ เอามาให้ดูนะคะ เอามาให้ดูตอนนี้คือกำลังขึ้นโครงแล้วก็กึ่งกลมเสานะคะ เพื่อที่ขึ้นโครงบ้านนะคะ บ้านทรงไทยศาลตายายนะคะ อันนี้ก็เป็นไม้ฝาที่เราเรียบเรียงไว้นะคะ เรียบเรียงไว้เพื่อที่จะเอาไปประกอบนั่นเองนะคะ เป็นไม้เก่าทั้งหลังเลยนะคะ อันนี้ก็คือเสาค่ะ เราได้ไปซื้อมานะคะ ได้ไปซื้อมาลงไว้ที่ร้านนะคะ เพื่อที่จะเอามาแต่งมากึงมากลมให้เกลี้ยงให้เกากว่านี้นะคะ ถือว่าตอนนี้ก็ถือว่าใช้ได้นะคะ ก็สวยนะคะ ไอ้ที่เห็นนี่คือไม้เจริญสุข หรือว่าจะเรียกอีกอย่างไม้มะค่าแต้นะคะ ไอ้สีแดงๆก็คือไม้แดงไทยนะคะ ไอ้สีขาวๆนวลๆมุมในอันนั้นเป็นเสาไม้เต็งไทยนะคะ ไม้เต็งไทยค่ะ เป็นไม้เนื้อแข็งทั้งนั้นเลยนะคะ นี่แหละค่ะได้ขึ้นโครงประมาณนี้นะคะยังไม่เสร็จนะคะถ้าทำเสร็จแล้วหลังนี้เดี๋ยวจะมาอัปเดตให้ดูว่าจะสวยขนาดไหนนะชอบคลิปนี้ยังไงฝากกดไลค์กดแชร์ให้ดวงพรด้วยนะคะเพื่อเป็นกำลังใจให้แก่ดวงพรค่ะขอบพระคุณทุกท่านที่มาดูคลิปของดวงพรจนจบคลิปนะคะฝากทุกท่านกดไลค์กดแชร์ให้ดวงพรด้วยนะคะสวัสดีค่ะ